เรื่องของเหตุรุนแรงที่ผ่านมาจากการชุมนุมนะคะ
ครับ
นอกจากจะมีเรื่องของการสูญเสียชีวิตแล้วสูญเสียทรัพย์สินก็สำคัญอีกเหมือนกันค่ะโดยรัฐบาลก็ได้มอบเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้จากการชุมนุมทางการเมืองที่ เกิดเหตุไปครั้งที่ผ่านมานะคะ
ที่แยกราชประสงค์นะครับ
ส่วนที่ย่านราชประสงค์ยังซบเซาอยู่เลยนะคุณอนุวัฒน์โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะที่ยังมีเหตุการณ์ระเบิดอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็มีคนไปเดินน้อยลงนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรีกรณ์ จาติกวณิชนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปมอบเงินช่วยเหลือตามมาตรการหรือว่าช่วยเหลือพิเศษให้กับผู้ประกอบการที่ถูกเพลิงไหม้จากการชุมนุมและก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางอ้อมซึ่งก็เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีวงเงินประมาณ600ล้านบาทมีผู้ไปรับความช่วยเหลือประมาณ 2,400 รายแบ่งเป็น2กรณีคุณผู้ชมก็คือผู้ประกอบการที่ถูกเพลิงไหม้โดยตรงให้การช่วยเหลือ 10,000 บาทต่อตารางเมตรสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทส่วนผู้ประกอบการที่ได้รับการเสียหายทางอ้อมจากเหตุเพลิงไหม้จะได้รับการช่วยเหลือครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 5,000 บาทต่อตารางเมตรสูงสุดไม่เกิน 250,000 บาทด้วยกันครับ
ด้านสมาคมผู้ประกอบการวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าการค้าและเรื่องของการท่องเที่ยวย่านราชประสงค์ก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ค่ะมีผู้เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าเพียง 70% จากปกติ 24,000 คนต่อวันนะคะแต่ว่าจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นอีกในช่วงนี้ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็ส่งผลให้ผู้ประกอบการต้องเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยและก็เพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ยิ่งช่วงนี้เกิดเหตุระเบิดขึ้นหลายครั้งทีเดียวนะครับแม้ว่าจะมีการคงพรกฉุกเฉินเอาไว้
ค่ะ